สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง
คลิปนี้ตัดเป็นตัดเท่านะคลิปนี้นะ
ย่าอชิกกกอกนะคะ
อาญาซีลองไปหาปลานำ
บอ หนาว
อ๋อ
อย่าทรมานสวเลย
อ๋อหนาวว่าสันวะ
หนาว อย่าทอ
หนาวก็ไปขับไปห้องพายบินไทยคลิป แม่นมานุ
ถ้าลงน้ำนะมันหนาว ถ้ายืนอยู่ข้างบนนะไม่เป็นไร
อ๋อ หนาวก็ไปหาโฮมพายยังยืนไทยคลิปกันว่ะ
<laughs>
มันมาถือตัวแล้ว
อย่าทรมานสวเลย
อ๋อบัดหาอยู่นี่นี่คือบ่ทรมานจ้ะล่ะ
<laughs> บ่ทรมานมันบ่ได้ลงน้ำ
ว้าเนี่ย
ให้คนหนุ่มคนแน่นลงซะอ้าวปลาเพลอะน่ะ
โอ้
ปลา
ปลา
โอ้ ปลาเข็งปลาเข็ง ได้กี่ตัว โอ้ยลืมมารถอันนี้เลยนี่ อาตีเอาแบบนี้เลยบ่มนุ
ฮะ
ตีน้ำแบบนี้เลยบ่
แม่นไล่ป่า
โอ้มันหูจักทำมาหากินเฮ้ย
แล้วมีไก่ที่อะไรเจ้าเจ้าหน่อย
<laughs> เออ เออ เห็นแอดมินเห็นนี่เนาะ กระดองแป๊บๆแล้วนี่ อ่ะไปเฮลุยเฮ
แม่ต้องโทรมาตัวนี้นะฉัน
อ่าแล้วเหรอ
โอ้พี่แม่เราลืมโทรศัพท์บ่ เห็นโทรศัพท์อยู่โดมหันชาร์จแบตอยู่
มีแต่ไปเพลงไว้ต่อย
ว่าก็ยังว่าสิได้กินปิ้งปลาเค็งได้
เออปิ้งปลาเข่งนั่นแหละยิ่งมัน
แซ่บคือกันแหละ
แมน ปลาโพสานะ
โอ้
ปลาข้อหรอก
ฮะฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตนชาแนลนะคะทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หนองปลานะคะทุกคนแล้วก็ก่อไฟจนไฟ
วาสนาไปสิได้กินปิ้งปลาคอนะ
อ้าว
ไม่ได้แจ็คมันภาพซ้ำโอ้ยขามดงมาปลาอย่างนี้ครับ
มันต้องเอาถุงที่ขาดไปสีมอง
สีกมองบ่
เฮ็ดอะไรไม่ใหญ่ หากระมังใส่ไปห้าน่ะ
เออกำลังไปเอาตั้งกล้องก่อน
อ้าวมีบุญ มันโยนขามป่ามาเลยอ่ะ แล้วปั๊บกันตัวนี้ เกิดไหม ปลาข้อใหญ่
โอ้ สวัสดีกระปูไว้
อ้าพวกข้อใหญ่อย่างไร มาแต่บก
โอ้ยปลาคอน้อยอันนี้
ยังซ้ำเก่าอยู่
อ่ะแบนขึ้นมา อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
มองยัง
เอามาที่
ปลาเค็ง
นู่นแล้ว
โอ้ปลากระโดดขึ้นมาแต่น้ำได้เลยนี่
มือกับผสมไหม
กินแต่คนละที่ประเด็นกันนะอืม
มันใหญ่มองบ่
พอแล้ว ตึงไงมันตึง มันตึง
ได้สามตัว
ตัวนี้จ้องกินปลานะคะคนเห็นปลาแล้ววิ่งมาเลยนะคะตัวนี้ เห็นปลาแล้ววิ่งมาเลย ใช่ไหม มีบุญ มองมอง บอกป้าสมรกันนะห้ามไร้สดเป็นอิสระ
โอ้ตัวนั้นใหญ่นะนุเนาะ ใหญ่เนาะตัวนั้นนะ เอาเอาเนี่ยบ่
ตอนนี้ก็ได้สองตัวแล้วนะคะทุกคน
ตัวย่าได้กี่ตัวแล้วคะ
สามสามตัว
เอาลงมา
ย่าได้จักโตแล้ว
สามตัว
โอ้ได้สามตัว
รอป้าสมรไปลงอยู่
ฮะ อู้ ปลาหมอ
เอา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 จับไปลง
เขาใส่หม้องบอก
อะไร แมน อืม มันละแมนนั่นโทรศัพท์ภาษาแล้วอยู่โดมมันละ เราทราบแบตไว้
ภาษา ลืมนี่ละ
อืม
โอเคเราว่าเราช่วงหาเราใส่ก็บรับภาษาเรามาส่งสั่ง วันนี้ก็มาลุ้นนะคะว่าจะได้กินปลา ปิ้งกี่ตัวนะคะวันนี้
ได้แล้วสามตัวได้แล้วหนึ่งปิ้ง
อ่า เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ก็ป้าจะ ไปแวบสักหน่อยหนึ่ง อ้าวโยนอีกแล้ว
เร็
ได้อีกแล้วหนึ่งตัว
ว
โอ้ไปดูไปดูเอฟ
โอ้โห ใส่ระบบโยนอีกแล้ว
ซี โอ้โห นี่นะคะ
ระบบโยน
ว่ามันอยู่ไกลเนาะ ปลาลอยฟ้า ปลาลอยฟ้า ปลาลอยฟ้าจ้าไปส่องหน่อย ปลาลอยฟ้าค่ะโอ้เก่งมากนะบ่าวนุ มันมาก บ่าวนุเก่งมาก
ปิ้ง
ย่างอร่อยเนาะ
เราอร่อยย่าสมองกำลัง
ปลาเนี้ย เป็น
ลงหาปลา
ทำอย่างอื่นไม่แซ่บเท่าย่าง
ย่าชีฝากดูกล้องไปด้วยนะแป๊บนึง ไม่เป็นไรกันหันหันให้ไม่เป็นไรอุ้ยแต่มีขากล่องต่างอยู่เนาะ
โอ้ ปลาลอยฟ้าป้า
กล้องจะหันบางยังนี่ บ่
มีเห็นซ้ำบ่
พอๆกัน มันใหญ่แต่ก็ใหญ่นะมันได้ไหม
เอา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 นั้นหน่อยเสือ
ดู ตัวใหญ่มากเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะนี่
ได้อีกแล้วป้า กำลังปลดอยู่
หน้านี้แหละปลาลอยเนาะ
ปลาอร่อยหน้านี้มันมัน
อืมหน้าเนี้ย มันนะครับคุณผู้ชม นี่เห็นชัดๆแล้ว
ได้แล้วค่ะ ปลาหมอจะปลดหน่อยนึงเนาะ
ว้าว อืม
เพราะว่า
จ๊ะเอ๋
อ่าปลาลอยฟ้า
อ้าว มาอีกแล้ว
โอ้มาอีกแล้ว
โอ้ย
เอามาแล้วแม่ยายเอามาใส่มานี่
อันนี้เขาเรียกดักอะไรย่า
ดักมอง
ดักมองนะครับ
ดักมอง
ดักมองได้
บาท
ปลาหมอแล้วก็ปลาช่อนนะครับ
อ้าวย่า
เอามาใส่แม่มาใส่คุ
มาใส่ถัง
ใส่ถังไว้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันสูงเกิน
มีพัตเตอร์ปะ ได้พัตเตอร์อยู่ปะ
สูงไอ้นั่นได้ไหมแดงๆนั่นน่ะ
แล้วว่าปิดไว้กับลงได้คือเก่า
ฮะ
เตอร์แปะแผลมีไหมไม่มี
ไม่มี
ต้นข้าวบานแล้วร้านค้าไม่มีบอกเจมีพลาสเตอร์ไหม
พลาสเตอร์
แอนมีไหม
พลาสเตอร์แปะแผลหน่อย
ได้ห้าตัวแล้วนะ
ไม่มีของเทินค่อยก็ไม่ได้
ปลาละงานเนี่ย
ปลาหมอสี่ตัว
จะมีใครลงอีก
ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วนะคะ
มามาเอาเสือมาอีกแล้ว
ว่าจะได้กินแล้ว
ยังนึงดอก
เออกระยะเราขึ้นมาเสียขึ้นมาเสียพ่อปิ้งแล้วล่ะ
พอแล้วได้ปิ้งนึ่งแล้ว
อืม
ป้ากระดังไฟแล้ว
ได้ปิ้งนึ่งแล้ว
อืมน่ารักเชียว
ได้หนึ่งปิ้งแล้วนะคะโอ้ไล่มาอ๋อไล่
ใครใครมี
ไม่มีของค่อยบ้านค่อยไม่มี
กบกับปลาช่อนโอ้ไล่มาไม่เข้าเอามองกลางไว้ด้วยวิธีให้มันเข้า
อ้าว
ได้ปลาหมอ
โอ้ไล่ปลา
จากที่สต็อปเลยเนาะ
สต็อปเลยบ่
ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย
ป้าบอกว่าจะกินได้
ปิงปลาดุกอีกแล้ว ปิงปลาดุกอีกแล้วเจ้า
โอ้
มัน
ปลาดุก
มันห้านาทีได้หนู
ไล่ปุ๊บมาติด
หนู
ฮะ
มันห้านาทีได้
สองคลิปแล้วมั้ง
บ่
โอ
เอาบ่เอาซ้ำนี้บ่
้
อะ
บ่หนู
โอ้
โอ้ยบ้านนี้ถ้าไม่ได้นอนปลาดุกปักนะถ้าปลาดุกปักนะไม่ได้นอน
ระบมนะย่านะ
ไม่ต้องหัก
มันเสียดซื้อ
หักเงี้ยงมันออกก่อน
มันจะระบมนะคุณผู้ชมโดนเงี้ยงปลาดุก
ๆสองอยู่เลย
หักเงี้ยงมันออกก่อน
เสือเคยโดนแล้วตอนเด็กทรมานมากเลย
อย่าดิ้น
โอ้ยเจ็บเถอะเด้อ
เจ็บ
ตบแต่
ปลาดุก
ป้า
งได้
ดังไฟไว้รอ
เอาเอา stop เลยบ่หนุพ่อบ่
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะปลาลอยฟ้านะคะ เอฟ ซี สวัสดี